ตั้งทำพิธี งานบูชาครู ในวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้ เป็นวันครู วันที่ 16 มกรา นี้นั้น ได้จัดทำ ตั้งศาลเพียงตา พร้อมด้วยบายสี บายสีพรหม บายสีเทพ 16 ชั้น นี้นั้น ได้พึ่งจัดทำ พึ่งจะสำลิดมรรคผล พึ่งจะสำเร็จ ในตอนนี้ ส่วนผลหมากรากไม้ ยังไม่มี ยังไม่มี ตอนนี้ได้แต่ขึ้นใบสี ตั้งศาลเพียงตา พร้อมด้วย เทียนนำ แสงสว่าง แสงสว่าง สู่ปัญญา สู่ดวงตา สู่สติ ให้เรานี้นั้นพบแสงสว่าง ทางปัญญา พบแสงสว่าง ทางสติ พบแสงสว่าง ทางดวงตา นี้นั้น จะ ในวันพรุ่งนี้เราก็จะบูชาครูกัน และลึกถึงครูบาอาจารย์ของเรา ที่ได้สั่งสอนเรามา จะเป็นครูเลขครูยันครูว่านครูยา ครูตำรับครูตำรา หรือครูเวทมนต์ กลมหากถา นี้นั้น ก็ขึ้นชื่อว่าครู ครูที่ว่า ชี้นำแนวทาง ชี้นำแนวทาง สั่งสอนเรา ศิษย์มีครู จะต้องมี บูชาครู เสมอเสมอ จ้ะ